กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงและสวัสดีนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกค่ะตอนนี้พลอยและทีมงานได้เดินทางมาถึงที่ประเทศมองโกเลียเมืองอุลานบาตอร์แล้วนะคะ เนื่องด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มีดำริให้มีการจัดงานวันวิสาขบูชาขึ้นเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาดั้งเดิมในประเทศมองโกเลียและเพื่อให้ชาวมองโกเลียเห็นถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและด้วยเหตุนี้จึงได้มีการจัดงานลอยโคมวิสาขประทีปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาครั้งแรกของประเทศมองโกเลียและการจัดงานในครั้งนี้เราจะปล่อยโคมลอยกันที่สนามกีฬาเบสบอลแห่งชาติกลางเมืองอุลานบาตอร์และงานวิสาขบูชาที่เราจะจัดขึ้นในครั้งนี้ก็จะเป็นการจุดประกายแห่งความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในประเทศมองโกเลียและทีมงานทุกคนก็ได้เดินทางล่วงหน้ามาเพื่อเตรียมงานกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังพลอยก็ได้เก็บภาพการเตรียมงานบุญใหญ่มาฝากนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่านให้ไปร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมๆกันเลยค่ะ
เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2551 ที่ผ่านมา พระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์ได้เมตตาให้มีพิธีบรรจุพระธาตุบนพระเศียรองค์พระประธานที่จะไปประดิษฐานณประเทศมองโกเลีย ถือได้ว่าเป็นพระประธานองค์แรกในมองโกเลียที่มีลักษณะมหาบุรุษครบถ้วน 32 ประการเลยค่ะ กระทั่งในวันสว่าง คือวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2551 ที่ผ่านมา ทีมงานคณะสงฆ์ทั้งไทยและมองโกเลียได้เดินทางมาที่สนามบินเจงกิสข่าน เมืองอุลันบาตอร์ เพื่อมารับองค์พระประธานที่จะใช้ในงานลอยโคมวิสาขประทีปเป็นพุทธบูชา เริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์ไทยสวดสรรเสริญพระธรรมกาย และคณะลามะมองโกเลียสวดมนต์แบบวัชรยาน จากนั้นได้อาราธนาองค์พระธรรมกายสีทองสวยงามเข้าไปในวัดดีชินชังฮาลิง นำโดยท่านลามะมุงจากัน และสาธุชนชาวมองโกเลียมารอคอยต้อนรับ ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งมีการประกอบพิธีกรรมสงฆ์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการประกาศคุณ และแสดงความเคารพสักการะอย่างสูงสุด แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยค่ะ
Эрхэнд хураач тарихын эрдэм чадал сөхрөн мөргөё.
และงานวิสาขบูชาที่ใกล้จะมาถึงนี้ ชาวมองโกเลียตื่นตัวกันเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาไม่เคยรู้จักคำว่าวิสาขบูชา และไม่เคยเห็นโคมลอย ทำให้ใครหลายต่อหลายคนก้าวเข้ามาสอบถาม และซื้อบัตรเพื่อเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก บัตรของเรานั้นจัดให้ร่วมบุญใบละ 3,000 ตุกลุก หรือประมาณ 100 บาทไทย บางคนบอกว่าเคยเห็นโฆษณางานนี้ทางสถานีโทรทัศน์ของมองโกเลียค่ะ ในเวลาไล่เลี่ยกัน ทีมงานอีกชุดก็เป็นปลื้มแบบไม่ยอมน้อยหน้า เพราะได้ไปร่วมงานแถลงข่าว การจัดงานวันวิสาขบูชา สื่อมวลชนต่างให้ความสนใจมาทำข่าว ทั้งจากช่อง MNB ซึ่งมีผู้ชมมากที่สุดในประเทศ และช่องทีวี 9 ซึ่งมีรายการที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา หลังให้สัมภาษณ์ สื่อมวลชนยังเกาะติดสถานการณ์ ตามพวกเราไปถึงสถานที่จัดงาน ถ่ายทำขั้นตอนการเตรียมงาน ด้วยความตื่นเต้น และเบิกบานอย่างยิ่งค่ะ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือ ทีมงานของ The Middle Way ค่ะ พระอาจารย์ได้ไปนำนั่งสมาธิ และประชาสัมพันธ์งานวันวิสาขบูชา แก่ผู้มีหน้าที่สำคัญในประเทศ ถึงกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมแห่งมองโกเลีย และมหาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรแห่งมองโกเลียด้วย หลายคนเมื่อนั่งสมาธิแล้วต่างบอกว่ามีความสุขมาก และตั้งใจจะมาร่วมงานในวันวิสาขบูชาให้ได้ นับเป็นกระแสตอบรับอันแสนแช่มชื่น โดยมีคุณครูไม่ใหญ่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดค่ะ
และในค่ำคืนนี้นะคะพลอยและทีมงานก็กลับมาอยู่ที่สนามเบสบอลแห่งชาติของประเทศมองโกเลีย ซึ่งในคืนนี้ทีมงานทุกคนก็ได้เตรียมการที่จะทดสอบการลอยโคมวิสาขประทีปก่อนวันจริง เพื่อต้องการให้วันวิสาขะที่จะมาถึงนี้ เป็นวันที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะงานลอยโคมวิสาขประทีปที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อมีดำริให้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่ประเทศมองโกเลียในครั้งนี้ จะเป็นประวัติศาสตร์ในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาดั้งเดิมในประเทศมองโกเลีย และจะได้เป็นต้นแบบในการจัดงานที่ประเทศต่างๆ ต่อไปทั่วโลก เพื่อเตรียมการรวมพุทธบุตรต่างนิกายจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ ดังคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ว่าพุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว แล้วกลับมาพบกับความคืบหน้าในการเตรียมงานลอยโคมวิสาขประทีปได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ